วันเข้าพรรษากับวันออกพรรษา สองวันนี้ต่างกันยังไง และเกี่ยวข้องกันยังไง เรามาเริ่มไขข้อสงสัยในวันแรกเลยดีกว่า วันเข้าพรรษา แน่นอนนะครับว่าวันเข้าพรรษาเนี่ยก็เป็นวัน ของทางศาสนาพุทธนะครับ แน่นอนในเมืองไทยก็จะเป็นเมืองพุทธนะครับ ซึ่งก็ประชากรส่วนใหญ่ก็จะนับถือศาสนาพุทธ ด้วยอิทธิพลของศาสนานี่เองนะครับ ก็เลยทำให้มีวัน เข้าพรรษานะครับมาอยู่ในปฏิทินของเรานะครับ วันเข้าพรรษาเนี่ยต้นกำเนิดครับ ก็จะเกี่ยวเนื่องกับฤดูนะครับ พรรษานะครับ ก็จะแปลว่าฤดู ฝนนะครับ แน่นอนว่าปกติแล้ว เมืองไทยเรา หรือประเทศที่อยู่แบบใกล้เส้นศูนย์สูตรเนี่ยนะครับ ก็จะมี3ฤดูนะครับ ก็คือฤดูร้อน ฤดูฝน แล้วก็ฤดูหนาวนะครับ ฉะนั้นวันเข้าพรรษาก็คือเป็นวันที่เข้าสู่ฤดูฝนนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำวินัยที่พระสงฆ์เนี่ยต้องปฏิบัติ ตามข้างต้นก็คือว่าจะต้องอยู่ประจำที่นะครับ เช่นที่วัดนะครับ ทั้งหมด3เดือนนะครับ ก็คือ เดือนที่3ก็จะเข้าสู่วันออกพรรษานั่นเองนะครับ ก็ในช่วงวันเข้าพรรษานะครับ ก็คือจะ ต้องอยู่ บริเวณที่กำหนด เช่นบริเวณวัด อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุจำเป็นอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะออก ไปได้นะครับ แล้วให้รีบกลับมาก่อนรุ่งอรุณนะครับ โดยช่วงที่เริ่มวันเข้าพรรษาเนี่ยนะครับ โดยช่วงที่เข้าพรรษาก็จะเป็น วัน แรม1ค่ำเดือน8นะครับ ก็คือตรงกับช่วงต้นเดือน กรกฎาคมนะครับ แล้วก็ พอครบ3เดือนนะครับ ก็จะเป็น ตรงกับวัน ขึ้น15ค่ำเดือน11นะครับ ก็ตรงกับช่วง เดือน ตุลาคมนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับ ต้นกำเนิดของวันเข้าพรรษาเนี่ยก็ยังมีความเชื่อที่ว่า สมัยก่อนนะครับพระสงฆ์ก็จะบิณฑบาตในช่วงหน้าฝน แล้วก็จะเกิดปัญหาที่ว่า เหยียบพืชผลของเกษตรกรนะครับทำให้พืชผลเสียหายนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ การแก้ปัญหานะครับ ก็จะตักบาตรทำบุญที่บ้านหรือว่าวัด นะครับ แล้วก็ญาติโยมเนี่ย ไปฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัดอะไรประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้ก็มีประเพณีถวายเทียนพรรษานะครับ ก็จะเป็นเทียนเล่มใหญ่ๆนะครับ ที่จุดได้ค่อนข้างนานนะครับ อาจจะซื้อมาหรือว่าหล่อขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นตามแบบงานโรงเรียนอะไรอย่างนี้นะครับ แห่เทียนพรรษาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วทีนี้นะครับพูดถึงวันออกพรรษาบ้างนะครับ พอครบ3เดือนนะครับ ก็จะเป็นวันออกพรรษานะครับ คือพ้นข้อกำหนดที่ว่าจะต้องประจำอยู่ที่วัดนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ยังออกไม่ได้นะครับ ก็คือต้องอยู่อีก1คืนนะครับ หรือว่าอาจจะทำจาริกเพื่อที่จะไปค้างแรมที่อื่นก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีสวด ปฏิโมกข์ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับการทบทวนพระวินัยว่าแบบมีใครบกพร่องอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ สำหรับประเพณีออกพรรษาที่แบบที่เราจะเรียกว่าขึ้นชื่อเลยก็คือตักบาตรเทโวนะครับ ก็คือเทโวโลหนะที่ว่า หมายถึง ลงจากเทวโลกนะครับ ก็คือความเชื่อที่ว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับเสด็จ ลงจาก ดาวดึงส์เทวโลกหรือก็คือสวรรค์นั่นแหละนะครับ ก็เป็นการทำบุญตักบาตรครั้งใหญ่นะครับ ก็อาจจะมีการอัญเชิญพระพุทธรูปนะครับที่มีแบบล้อลากนะครับลากนำหน้า พระภิกษุที่ว่าตักบาตรนะครับ ก็อาหารที่นิยมนำมาใส่บาตรนะครับตักบาตรเทโวเนี่ยก็จะมี อยู่ไม่กี่อย่างนะครับที่นิยมกันก็คือจะมีข้าวสุกก็คือข้าวเปล่านะครับ แล้วก็ ข้าวต้มมัด ใต้นะครับ แล้วก็ข้าวต้มลูกโยนนะครับ และนี่ก็เป็นการคลายข้อสงสัยนะครับว่าวันเข้าพรรษาแล้วก็ออกพรรษาเนี่ย คือมีไว้ทำไมอะไรอย่างนี้นะครับ ที่กล่าวถึงเนี่ยก็จะเป็นพรรษาต้นนะครับ เพราะว่าพระสงฆ์ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะ นิยมเข้าพรรษาต้นนะครับ